เอาละครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กันในเอ้ยเฮ้ยอะไรวะไอ้เหี้ย
อุ้ยเหี้ย
เดี๋ยว
You've just grabbed an instructional video.
เหี้ยอะไรเนี่ย
Hold it tight.
แล้วมันยกยกไงวะ
ตอนนี้ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Human Fall Flat นะครับ
Whenever you're lost or otherwise in
ผม
อ่
despair,
เมื่อกี้มาก็ตกใจเลย
า
look around for such remotes.
เฮ้ย
อ่า
Once activated,
มึงเปิดดู อะไรเนี่ย
they'll provide instructions ranging from not very helpful to totally useless.
อ๋อมัน สอนเราเฮ้ยเราไม่ต้อง ดูสอนหรอกเราเซียนแล้วไปเลยเปิดประตูเปิดประตู
เออเอาไปไกล
You've just
ไป
โอเคแค่เดินเฉยๆเหรอ
Humans,
อืม เดินผ่านด่าน
they will run into every door they encounter.
เอ้ยกดลิฟต์กดลิฟต์กดลิฟต์
They will push every button they see.
เอาไม่ใช่ลิฟต์ไอ้เหี้ยไปไปไป
เออ เออ
ไปก่อนละ
เออ
ไม่เห็นมีอะไรเลยวะ
เออก็บอกอยู่มันเป็นผ่านด่านต้องเล่นกับคนอื่นเล่นกับคนอื่นมันมันเยอะๆอ่ะ
อ๋อ เล่นอะไรมึงเล่นอะไร
เอ
มึงเล่นอะไรฮะ
อ แต่หน้ากากหลุด
เฮ้ยมึงกดพร้อมกันอันนี้กดพร้อมกันกดนั่งยังไงวะ
They will reach high and bend low to achieve their goals.
กดนั่งยัง ไง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกดนั่งไงวะเออมึงกดข้างล่างไงเอ
เลย
อเฮ้ยมึงมึงแม่งเก่งว่ะไอ้เหี้ย
เออเอ
ด
อิ บีฮอปแล้วไป
เออเออเออ
เสร็จแล้ว
อะไรวะผ่านแล้ววะแค่นี้นะผ่านแล้ว
เออเสร็จแล้วไปกด
กดดิ
กด
กดดิเฮ้ยมันกดพร้อมกันกดพร้อมกันเอากด
กด
กดดิเออ
And grab opportunities with both of their hands.
เอา
อ่ะ
Yet they can't
ไปไงวะ
เอา
fly and never will.
โอเคผ่านเลยผ่านผ่านแล้วผ่านแล้วแล้วมึงลงมาดิ
อ่ะ
เออด่านสองอ่ะด่านสองด่านสองเฮ้ยมันกระโดดได้กระโดดได้แล้วเนี่ย
โอ้โหเขาโดดได้ตั้งแต่เมื่อกี้แหละ
ใช่เหรอด่านนี้ปีนไง
เออเอ้ย
เฮ้ยมันปีนไงวะ
เออ
เฮ้ยนี่นี่นี่เอานี้มาเอาอันนี้อันนี้ช่วยกันดึงช่วยกันดึงเอออ่ะเมื่อกี้
เออ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไอ้เหี้ยไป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 เออเก้าอี้เก้าอี้ต้องเอาเก้าอี้
เออคือไงอ่ะ
นี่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 ยกเนี่ย
<chuckles> หนัก
เฮ้ยได้ได้ได้เพราะช่วยกันช่วยกันต้องช่วยกันอันนี้มึงเดินดิ
โดด
<laughs> มึงจะกระโดดทำไมอ่ะอันนี้นี่เดี๋ยวกูไปดึงอีกฝั่งเดี๋ยวกูดึงอีกฝั่งดึงอีกฝั่ง
โดดดิ มันติดพื้น
<laughs> เออมึงดึงฝั่งนู้นมึงดึงฝั่งนู้นแหละเออเดี๋ยวกูดึงนี่เอง
ดึง
ไป
ดึงอย่ามาติดพื้น
อ๋อมันติดพื้น
<chuckles>
เฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้พิกเฮ้ยอันนี้ก็ติดว่ะ
เฮ้ยได้แล้วนี่ไงนี่ไงได้แล้ว
เออมึงโอ้ฉลาดหน่อยดิเออ
Nope.
เออนี่ไง
เอาไปไหนเฮ้ย
เฮ้ยกูมากูมาแล้วเอ้ยเอ้ยกูด่าเอ้ยมึงใจเย็นดิ
เฮ้ย
<laughs> ดีละคนมึงจะด่าเราเลยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเออทีละคนทีละคนมึงจับไว้ให้กูจับไว้ให้กูก่อนอ่าเดี๋ยวกูขึ้นก่อนเอ้ยมึงจับให้กูดี
เฮ้ยเฮ้ย ไม่ เอา
อ่ะดึงไปดิดึงไปดิ
เออ
เออไหวกูไปก่อนเองเอ้า
<chuckles>
เหี้ยทำไมมันร่วงวะ
กระจอกเลยเออผมขึ้นเอง
อ่ามึงขึ้นดิ นี่นี่เดี๋ยวกูดันมึงขึ้นไปได้อยู่กูดันมึง
เอ้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ย
ไปแล้วไปแล้ว
เกมแม่งมีแรงเปล่าเนี่ยเอ้ยเปิดประตูนี้เปล่าไอ้บิ๊กนี่ประตูนี้โอ้
อ้าว <chuckles> ไอ้เหี้ย
ใช่ไหม
ไอ้โง่ตั้งนานนะฮะเออ
นี่ดึงดึงออกไปดึงออกไปเออ
วิ่ง
ดึงไว้เออจะไปปีนนั้นทำไมวะ
ไอ้สัสกรอบฉากเหี้ยอะไรยื่นมากูก็นึกว่าให้ผ่านไป
อันนี้ดันดันดันเอาวะ
เอ
เฮ้ยเออเออไม่มึงจะดึงไปไหนอะอะไรจะขึ้นยังไง
อ เอา
มึงดึงมานี่ดิเออพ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 อไปเออดึงนี้ไปดึงดึงดึง
ดึงไปไงวะ
เฮ้ยเออนั่นแหละสวยสวยสวยไอ้เหี้ยกูแม่งรู้ได้ไงวะดันไปดิเฮ้ยกูรู้ได้ไงวะเนี่ยกูยังไม่เคยเล่นเลยนะไม่เคยเล่นมาก่อนด้วยอ๋อ
ไปไหนเอ้ยจะมาดึงทำไมอ่ะ
มึงอ่ะดึงกูทำไมเนี่ยอันนี้
ไป
เฮ้ยไปดึงข้างล่างใช่ปะ
เอ้ย
<laughs> มึงดึงดิดึงไปดิดึงไปดิ
เอ้ยดึงไม่ได้
ใช่เหรอ
อือ
เออดึงไปดึงไปเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไปเองเดี๋ยวกูผ่านเองไม่ต้องห่วงเอามึงดึงดิ
โคตรหนักเลย ดึงอยู่ไม่ไปแล้วเนี่ย
เฮ้ยกูมากูมากูมาได้แล้วกูมาได้แล้ว
ไม่ไปแล้วเนี่ย
เฮ้ยมันผ่านแล้ว
โอ้ไอ้ห่าเอาคนเมามาเล่นเกมเลย
เดี๋ยว
เฮ้ยข้างในมีอะไรวะ
นี่ไงทางออก
โอ้ย
แล้วไปไงวะเนี่ย
เกมนี้เอาไปทำ speedrun ไม่ได้เลยเนี่ยฮะ
โอ้ยดึงไอ้ไอ้นี่มาดึงมาดึงมาออกแรงเลยดิโอ้มึงไม่ออกแรงเลยโอ้อันไหนอันไหน
เย้ ดึงนี้ เอาอันใหญ่ติดนี่ว่ะ
แค่นี้แหละพอแล้วเอามึงจะดึงไปทำไมอ่ะเราจะขึ้นไงแขนมึงอ่ะสองข้างอ่ะออกแรงนี่เออเฮ้ยกูมากูมาแล้วกูมาแล้ว
อ่า อุ้ย อ้าว
มึงไม่ไปตรงไอ้นั่นนะบันไดอ่ะก่อไว้เออเฮ้ยกูผ่านแล้วไม่ต้องห่วงอ่ะโอ้โห
เหี้ย ขึ้นเออ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกูรอมึงกูรอมึง
ไอ้กลับบ้านเลยฮะทีหลังก็อย่าแดกเยอะ
ทำไมทางออกมันต้องเป็น
แล้ ว
เฮ้ยทำไมทางออกมันต้องโดดลงไปด้วยวะ
นี่ไงแหวะโอ้ยจบเอาไป
เออเออเดี๋ยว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 เอากล่องเอากล่องเอากล่องนี่เป็นไงเป็นไงเอามึงเอาไปวางดิ
<chuckles>
ไป
อ้าว
เอ้ยออกกำลังกายออกกำลังกาย
<chuckles>
มึงจะดึงกูแบบเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัส เฮ้ยกูเป็นนักบินอวกาศนะมึงกล้าทำงี้กูได้ไงฮะ
เดี๋ยวก่อน เอ้ย
มึงเอามันลงมาดิเออ เออดีมาก
อ่า
มีลิฟต์ว่ะ
เกมเร็วเกมเร็ว เปิดไปเลย
ยู
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูลองกดดีก่อนดิมันคืออะไร เออเนี่ยมันต้องกดดีก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวทำหัว
มึงเอามึงเอาขึ้นไปมึงเอาขึ้นไป
อ๋อลากกล่อง เอามาจับตูดตัวเองอยู่เนี่ย อย่าจับตูดตัวเองอยู่
เหี้ยมีเจ้าตัวด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวกูกดให้กูกดให้มึงมึงรอมันนั้นแหละ
เอาให้เราจับตูดตัวเอง
ไอ้เหี้ยไปจับหัวตัวเองเฉยเลยสัตว์
ดูมือ
เดี๋ยวดิ
ไอ้ เฮ้ยเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
เอ้ามึงทำเหี้ยอะไรมึงเนี่ยมึงทำเหี้ย มึงไม่ดันกล่องไปอ่ะเหี้ย
รันไม่ได้ติด
ดันกล่อง ปีนดิปีนไปเอ
เฮ้ยเฮ้ย
อเหี้ย
เอามา
เมื่อกี้มึงทำเหี้ยอะไรมึงมาเหี้ย
ดัง เอ้ยเดี๋ยวกล่องร่วง
อ๋อเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวร่วงเดี๋ยวร่วงเดี๋ยวร่วง อะไรวะเนี่ย
โอ้โห เฮ้ยซับซ้อนเหลือเกิน
เย้ย
ไป
เอาแล้วขึ้นยังไงอ่ะอ๋อ
ปุ่ม กดปุ่ม กดปุ่มดิ
ไป เฮ้ยถ้ากล่องร่วงมันเป็นไงวะ
มันก็เกิดใหม่อ่ะ
อ๋อ
ไปกด
เฮ้ยมันมีปุ่มกดเดี๋ยวกูรอดึงอันนี้ให้มึงขึ้นไปเลย
ก็ไปดึงกันเดี๋ยวก็คือค่อยขึ้นพร้อมกันเอ้า
ไม่มันต้อง มีคนดึง มันกดได้นะข้างบนนะไม่เห็นหรอ
เออนี่แหละ
เนี่ย กดดิ
เกม เกมเลย
เออ อ๋อเอ้ยเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วงไอ้เหี้ย เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
เอากล่องขึ้นไปด้วย
แล้วมึงจะเอาลงไปทำเหี้ยอะไร
เนี่ยคืออะไรเนี่ย ไป
เออไปไป
ขึ้นมา กดที่ปุ่มอ่ะ เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมีแรงกดป่าวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเรียกกล่อง
มึงเอากล่องข้ามไปไงเนี่ย
อ่าเนี่ยยกขึ้นไปไง ไปเดี๋ยวผมเอาไปเอง
อ๋อเอาดิเอาดิเอาดิ
เอาติด
เอาดิ
เอาอึ๊บ ยก
เฮ้ยมีแรงหน่อยดิมีแรงหน่อย
ยก
ไปดิ
ไป เฮ้ย
อ้าวมึงไม่ปล่อยอ่ะเหี้ย
อ่า พี่ขวัญพี่เกดพี่เกดพี่เกดไปดันดีกว่า
นี่กูลง เอออาเดี๋ยวเดี๋ยว
ออกมา
ไปเลย มึงจะจับหัวกูทำเหี้ยอะไร มึงจับกล่องดิเหี้ยมึงมึงขึ้นไปมึงขึ้นไปเดี๋ยวกูดันให้
กดปุ่ม ปุ่มอยู่ไหนเอาเฮียกอง กดดิ เออ กดไม่โดน เออ เฮ้ยจะกดทำไมอ่ะเอ้า กด
เอ้ยมันเมื่อกี้มือมือมือมันพลาดมือมันพลาด
ไป
เย้เก้เฮ้ยพอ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 เดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ดึงว่าวอีก อึ๊บ
โอเค
เอ้ยเอ้ยกล่อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรของมึงวะเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวกูขึ้นเองกูขึ้นเองเชื่อกูเดี๋ยวกูขึ้นเอง
เอ้ย อึ๊บ ไป ไป
เดี๋ยวกูขึ้นเอง
ไป ไป
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวกูกดให้กดให้อ่าโอเคไปอุ้ยเฮ้ยอันนึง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 
เฮ้ยจับกล่องไว้
โอเคไป
เฮ้ยหยิบกล่องไม่ได้
เอาดีๆ
อึ๊บเอาเหี้ย ก็จับพื้นทำไมเล่า
ได้ยังได้ยัง
กล่องนั้น เออไป
โอเค เคลื่อนย้ายเอ้าไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเอาของมาฝาก อ๋อ
โอเค
เออใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยไปนึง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 เดี๋ยวกูดันก่อน
ไป
ไปได้ยัง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอ อ ไปจะผ่าน
คือปีน
อึ๊บอึ๊บมันเนี่ยออกกำลังกาย เอ้ามึงไม่ปล่อยอ่ะ <laughs> มึงไม่ปล่อยอ่ะ
หนีบมือ หนีบมือ
เอามันหนีบจริงเหรอวะ
หนีบ
<laughs>
หนีบมือ
เอาดีๆมึงออกได้ไหมเนี่ย
เออ
เดี๋ยวกูช่วย
หนีบมือ
เดี๋ยวกูช่วยออก ต้องไปด้วยกันไอ้เหี้ย
หนีบมือ
ไอ้เหี้ยทำไมมึงดิ้นอยู่อย่างนั้นวะน่ะ
หนีบมือ
มึงปล่อยดิไอ้เหี้ย
มันหนีบมือได้แล้วเอ้ย
กูช่วยดึงอยู่กูช่วยดึงอยู่เราต้องไปด้วยกัน
ติดแขนซ้าย ไป
เราจะไม่ทิ้งกันเว้ยเชื่อกู
เอ้ย หนีบมือ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวกู
ลองกดลองกดให้มันเลื่อนลงดิ
ได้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 
ได้แล้ว
เออ
ไป
<laughs> ไอ้เหี้ย
เก๋ไปเยอะ
เกมแม่งหมื่นชิบหายเลยอ่ะเฮ้ยปีนเขาว่ะ
เอาลุ้นดิ
รอบนี้ปีนเขา
ฮึบ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล็อกด้วยล็อกด้วย
ฮึบ ฮึบไป
ไปแล้ว
ไปฮึบ
ไปแล้ว
ไปทางไหนวะ ทางหน้า
นั่นแหละถูกแล้วถูกแล้ว
ไป
ยูฮู
ไป ไปฮึบ
ไปแล้ว
จับไว้ด้วย นี่เดี๋ยวโชว์โชว์โชว์ทางลัด
ล็อกด้วย เออ
โชว์ทางลัด
ไหน
ไป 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 ฮึบ
เอ้ยมึงมึงแม่งเซียนว่ะล็อกด้วย
เอาเหี้ยไม่ ไม่ขึ้น
เดี๋ยวกูไปเอง
เฮ้ยมันไม่ขึ้น
มึงแบกกูขึ้นไปดิ แบกขึ้นไป
มันขึ้นไม่ได้
แบก เออน่ะขึ้นได้ มึง
มันหนักเกิน
มันขึ้นได้มันขึ้นได้มึงเชื่อกู มึงอย่าปล่อยให้กู
หนักเกิน
ล่วงดิ มึงอย่าปล่อยให้กูล่วงดิเหี้ย
เน่เน่เน่
อ่าเนี่ยเนี่ย
ปึ๊บ
น่ามันขึ้นได้ มึงไม่กลัว เนี่ยมันขึ้นได้กูบอกแล้วโอ้
หลัง หลังจะหัก ปึ๊บโอ้ย
ใช่ปะเนี่ยมึงไปถูกกันอ่ะ
เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไปเองไม่ต้องห่วง
เอ้ยได้แล้วว้ายเยี่ยมไปถึง
โอ้โหเอ้ย กูว่ากูขึ้นได้ว่ะ กูว่ากูขึ้นได้เชื่อกูดิ
ปึ๊บ
โอเคเอ้ยขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้
ไป
มาเลยมาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวกูรอรับให้มึงเดินมามึงเดินมา
ไป
เดินมา
แอ น แหละ ไป
เออ ยูฮู
ไป
เฮ้ยเฮียกูล่วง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  เฮ้ยมึงมึง มึงดึงกูดิดึงกูดึงกู เร็วไอ้บิ๊กดึงกูดิดึงกูดิ
อ๋อ
มึงดึงกูดิ เออ มึงไต่ขึ้นไปดิ
ไอ้เหี้ยไปกันดิ
อ่าปล่อยแล้วปล่อยแล้วอเดี๋ยวอเดี๋ยว ขึ้นไปแขนมึงพันกันน่ะเออ เออแล้วแหละ
อือ โอ้ย
เร็วเร็วเร็วเอาเอาตีนมาให้กูแตะดิ ตีนมาให้กูแตะ
แต่เดินก็
เอื้อมมือลงมา สวย
อือขึ้นดิ
รอกูด้วย
เออ
ยูฮู ไป
ไปทางไหนวะเนี่ยทางนี้ทางนี้
อ่าจะเชื่อมึง
อ๋อ
จะเชื่อมึงแล้วกัน
อือ
ยูฮู
โอ้เหี้ยไม่ขึ้นเลย เออ
ออกแรงหน่อยเออยังไงกูเห็นบ้านมีบ้าน
เออ ข้างบนข้างบนฝั่งนี้แล้ว
ทางไหน
อึ๊บ ใช่ป่าวะเนี่ย
<laughs> กูขึ้นไปก่อนเลยเอาไอ้เหี้ยกูล่วง ไอ้เหี้ย เอ้ามันไม่ขึ้นวะ
อ้าว ขึ้นไม่ได้วะ
เออมันมันพักเหนื่อยพักเหนื่อยพักเหนื่อย เนี่ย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 ยากอันนี้ยาก เอ้ย ไป เออสวย
ไอ้เอือ
เออสวย ขึ้นดิออกแรงเออ
ไป ปึ๊บ
อืม ออกแรงหน่อย เออดันกูขึ้นหน่อย <laughs> มึงจะเกาะกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ยกยี่เนี่ยช่วยยกยี่เนี่ย
เฮ้ยมึงยกกูได้เฮ้ยมันยกได้ด้วยเหรอวะ
ยกให้
ยกได้ เฮ้ยมันยกได้ด้วยเหรอวะเหี้ยโคตรเฟี้ยวเลย
ไอ้เหี้ย
สัส โอเคกูขึ้นมาแล้วกูขึ้นมาแล้ว มาเร็ว
แบกแบกเหี้ยไล่
เฮ้ยดัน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 มาดันมาดันมา
ไปไงวะเนี่ย ลากมา อ๋อ
โอเค ไม่มึงจะปีนทำไมอ่ะ
อึ๊บ อ่ะ
มึงจะปีนทำไมมันมีทางมา
โอ้โห
กูว่าต้องปีนแล้วแหละ กูว่าปีนแล้วถูกอะไรอ่ะปีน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 
โอ้โห เหี้ย
ยูฮู
อึ๊บ
อืม
ใช่ปะเนี่ย
เฮ้ยมันมีเชือกนะมึงเห็นนะ
ไงวะ
นู่นน่ะเชือก
โหนไปเนี่ย
เออกูว่าโหดว่ะ
<laughs>
<laughs>
ไป
ไปรอกูด้วย
อึ๊บ
รอกูด้วย ยูฮู
เฮ้ย
ยูฮู อืม
Nope.
อืมเฮ้ยเฮ้ยล่วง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 ไอ้เหี้ย
ดิ
เกือบเกือบไอ้เหี้ยเกือบล่วงว่ะ
อึ๊บ
อืม
เอา ปีนดิ เออ
อุ้ยเนี่ยว่าเชือกโหนว่ะไอ้บิ๊ก
อึ๊บ ไปรอด้วย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูรอมึงเดี๋ยวกูรอมึงเดี๋ยวกูรอ
<laughs>
เฮ้ยมันโหนได้รอบเดียวนะเว้ยเอาดีๆนะดีๆดีๆอ่ะเดี๋ยวมึงจับไว้จับไว้
ไม่แต่มันรีแต่มันรีให้มันรีให้
อ่า
มาตรงนี้
อ่าโอเคไปยัง หนึ่ง
นี่เตรียมเตรียมกระโดด
สอง
ไป
สามไปเลยยูฮู ยูฮ
ไปู เฮ้ยเฮีย
เอ้ยกูมาถึงว่ะไอ้เหี้ยกูมาถึง
โอ้กูอยู่ไหนเลยเนี่ย
เฮ้ยเชือกยังใช้ได้อยู่มึงโดดเกาะมามึงโดดเกาะมาเชื่อกู กระโดดเกาะมาได้เปล่า
ไอ้เหี้ยผมเร่งรีบไปแต่เด้ ย
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูรอเดี๋ยวกูรอ
โหเชือกแม่งอยู่ขนาดนี้แล้ว
เออมึงโดดมาโดดเกาะดิ เฮ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อนี่มันโยก
ไม่ถึงแรงไม่ถึง
ไม่ถึงหรอ
ไม่น่าถึงว่ะ
ใจใจมึงแน่พอเปล่า
ไอ้
อ๋อ
ไอ้ห่าเอ้ย เอาขึ้นดิ ขึ้นดิ อือ
เหี้ยอะไรมึงทำเหี้ยอะไรมึงออกกำลังกายเหรอฮะ กูเห็นมึงยืกูเห็นมึงเกาะตั้งนานแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
มันไม่ขึ้น ไปไงวะเนี่ย
<coughs> โดดโดดมาโดดมาโดดมา มึงโดดเกาะเชือกอ่ะเหมือนเนี่ยเนี่ยกระดานทาซออ่ะกระดานทาซออ่ะ
เดี๋ยวอะไรก่อน ไป
ยูฮู <laughs> กูว่ามึงต้อง มึงกระโดดมาถึงเหรอวะถ้ากระโดดไปตรงเนี้ย โอเคครับผมก็เป็นไงกันบ้างครับกับเกม Human Fall Flat นะครับผม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ผมนะครับ โอ้ยไอ้บิ๊กมันหลุดนะครับผมเดี๋ยวไว้มาต่อกัน part หน้าแล้วกันโอเคถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และแชร์เพื่อนดูด้วยนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่ part หน้าแล้วกันโอเคเดี๋ยวมาเล่นกันต่อกัน part หน้าแล้วกันไปละ